สวัสดีครับ วันนี้เล่าไปเรื่อย จะพาทุกท่านไปยังบริเวณจีนตอนใต้ ณ นานจิง หรือที่คนไทยมักเรียกว่านานกิง หนึ่งในเมืองหลวงที่เก่าแก่ที่สุดของสาธารณรัฐประชาชนจีน บ้านเมืองที่ผู้คนต่างใช้ชีวิตกันอย่างสงบและผาสุก ทว่าเมื่อเสียงลั่นไกปืนและเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นรอบเมือง ในวันที่ 13 ธันวาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นั่นคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งประวัติศาสตร์ ที่ถูกเรียกขานว่าเหตุการณ์สังหารหมู่นานกิง อันเป็นผลพวงจากการปะทุขึ้นของสงครามจีน-ญี่ปุ่นครั้งที่สอง ช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเรื่องนี้ รบกวนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
Last night, Japanese forces attacked Hong Kong.
First, an invasion of Manchuria, and then China.
สงครามจีน-ญี่ปุ่นครั้งที่สอง เริ่มขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด หรือราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จากการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายที่สะพานมาโคโปโล หลังรัฐบาลจีนคณะชาติ พยายามต่อต้านการขยายอิทธิพลของจักรวรรดิญี่ปุ่นเหนือดินแดนจีน ซึ่งเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่กองทัพจีนคณะชาติก็ต้องถอยร่นจากการรุกรานของญี่ปุ่นต่อเมืองใหญ่ตั้งแต่เทียนจินเรื่อยมาถึงปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้ ถึงเดือนพฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กองทัพจักรวรรดินิยมญี่ปุ่นก็เริ่มการโจมตีกรุงนานกิง เมืองหลวงของรัฐบาลจีนคณะชาติในขณะนั้น และสามารถเข้ายึดครองนานกิงได้สำเร็จในวันที่ สิบสาม ธันวาคมปีเดียวกัน การบุกยึดนานกิงของกองทัพญี่ปุ่นภายใต้การควบคุมของอิวาเนะ มัตซึอิ ซึ่งภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ นับแต่ญี่ปุ่นสามารถยึดครองนานกิงได้สำเร็จ พวกเขาได้สังหารประชาชนพลเรือนทั่วไปอย่างทารุณ ตั้งแต่การจับผู้คนนับหมื่นมากราดยิงกลางเมือง การใช้คนมาเป็นเป้าซ้อมแทงดาบปลายปืน หรือการเผาทั้งเป็น ทำให้กรุงนานกิงในขณะนั้นเต็มไปด้วยซากศพอยู่นานนับเดือน ผู้เชี่ยวชาญจากศาลทหารระหว่างประเทศสำหรับตะวันออกไกลประเมินว่ามีพลเรือนต้องเสียชีวิตระหว่างการสังหารหมู่ของกองทัพญี่ปุ่นไม่น้อยกว่า สองแสนหกหมื่น ราย นอกจากนี้ยังมีการประเมินว่าผู้หญิงจีนตั้งแต่เด็กไปจนถึงวัยชราจำนวน สองหมื่น ถึง แปดหมื่น คน ถูกข่มขืนในช่วงเวลาเดียวกัน ในหนังสือ Rape of Nanking อ้างถึงพฤติกรรมอันโหดร้ายผิดธรรมชาติของทหารญี่ปุ่น ที่ไม่เพียงข่มขืนสตรีเหล่านี้เพื่อระบายความใคร่เท่านั้น บางส่วนยังผ่าท้องหญิงเคราะห์ร้าย ตัดหน้าอกของพวกเธอทิ้ง บ้างก็ใช้หมุดตอกหญิงสาวขึงกับกำแพง บ้างก็บังคับให้พ่อต้องข่มขืนลูกสาวตนเอง หรือให้ลูกชายข่มขืนแม่ตัวเองก็มี อาคารบ้านเรือนของนานกิงในเวลานั้นถูกปล้นและทำลายทิ้งราวหนึ่งในสาม ก่อนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ญี่ปุ่นจัดตั้งรัฐบาลขึ้นในกรุงนานกิง โดยตั้งให้หวังชิงเหวย หนึ่งในปฏิวัติจีนคณะชาติ คู่แข่งของเจียงไคเชก ผู้นำสูงสุด ขึ้นมาเป็นผู้นำรัฐบาลหุ่นเชิดของญี่ปุ่น ซึ่งหวังชิงเหวย อดีตนักเรียนญี่ปุ่นเคยคิดว่าญี่ปุ่นจะยอมให้รัฐบาลของเขามีอำนาจในการปกครองตนเองพอสมควร แต่แล้วเขาคิดผิด กองทัพญี่ปุ่นยังคงใช้อำนาจทางทหารและเศรษฐกิจครอบงำเขตยึดครองอย่างเคร่งครัด ย่างเข้าสู่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นายหวังชิงเหวยป่วยหนักจึงเดินทางไปรักษาตัวที่ญี่ปุ่น ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในปีเดียวกัน หลังจากนั้นอีกหนึ่งปี สงครามโลกครั้งที่สอง จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นหลายรายถูกนำตัวขึ้นศาลอาชญากรสงครามโตเกียว และถูกตัดสินให้ประหารชีวิต รวมถึงมัตสึอิ ผู้นำกองทัพญี่ปุ่นในการบุกยึดนานกิงด้วย แม้เสียงปืนและระเบิดในสงครามจะจบลงไปเกือบหนึ่งศตวรรษแล้ว ทว่าทุกความโหดร้ายที่ทหารญี่ปุ่นทำลงไปทั้งหมด ยังคงสลักลึกเป็นบาดแผลในจิตใต้สำนึกของชาวนานกิง ความเจ็บปวด บาดแผลและความเครียดแค้นที่ดำรงอยู่ตลอดมาของชาวนานกิง ล้วนเป็นเรื่องจริงที่ยังคงตราตรึงในห้วงความทรงจำ และยังคงย้ำชัดในความคิดของทุกคนว่า สงครามไม่เคยเกิดขึ้นอย่างชอบธรรม มิเคยนำมาซึ่งเกียรติยศแก่ผู้ใด มีเพียงจะบดขยี้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของฝ่ายตรงข้ามมิให้เหลือชิ้นดี และไม่ว่าเวลาจะผ่านพ้นไปนานเพียงใด สงครามนั้นจะยังคงตามหลอกหลอนผู้คนไปตราบสิ้นลมหายใจ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับ